สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะเราไม่ได้มาเนาะเมื่อวาน เห็ดก็บานหมดแล้วค่ะก็คงจะไม่ได้เก็บหรอกนะคะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องอันไปเดินเลาะดูสิ แล้วก็คงจะเอาไว้ทำเชื้อซะนะคะนี่
เห็นไหมนี่น้อยแนวดิ
หือเห็นอยู่บ่ลูกบ่
น้อยทุกวง
เยอะไหม นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ นี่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  โอ้ นี่นะคะนี่ แล้วก็อันนี้ด้วย โอ้อันนี้ด้วยนะคะนี่ น้องอันเห็นไหมลูก
เล่นอยู่วังนี้
โอ้นี่นะคะนี่โอ้
เป็นทุ่มปง
ไหนทมป่งนะ ไปดูสิ
นี่
ไหนลูกไง อันนี้นะใช่แต่มันบานแล้วนี่อันนี้ด้วย
เล่นเนี่ยน้อย
โอ้นี่ไงกำลังขึ้น โอ้ถ้าฝนไม่มาทำให้มันเนี่ย อันนี้ก็ปล่อยให้มัน เน่าลงไปซะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอานั่นไงน้องอัน
นี่
เน่าหมดแล้วนะลูกเนาะนี่
น่ะกูน้อยนะ
ไหนอีก
นี่นี่
โอ้นี่กำลังออก แต่ฝนมาทำให้มันเปื่อยหมดค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะรอลุ้นนะคะรอบถัดไป อันนี้ก็คงจะปล่อยให้เป็นเชื้อไปเลย นี่นะคะเห็ดโคนที่เราไม่ได้เอานะ เอฟ ซี เวลามันออกมามันโดนฝนมันก็เปื่อย นี่ เละหมดเลย นี่นะคะแมงมุม เอฟ ซี โอ้สีเหลืองๆเนาะมันก็งามอยู่นะ วันนี้พาน้องอั๋นมาทำอะไรลูก
มันเป็นอาชีพ
เปลี่ยนอาชีพ
เออ
โอ้โห
เก็บผักกระจองปลูกนั่นนี่
เก็บผักกันจองปลูกนะคะไปลุยงานเลยลูกเอาตะกร้าเลยนะหนูเอาตะกร้าบอ
จะเบิด
หรือว่าจะเอาตะกร้าตัวนี้บ่นี่ดำๆนี่
ไม่ควรจะตาหาย
ไป นี่นะผักกันจองก็จะเลือกเอาแต่อันใหญ่ๆนะคะแล้วก็จะเอามาดำใส่ ตรงที่หอยเชอรี่กินนี่นะคะทุกคนมาลุยกันเลยลูก เอามือขุดเอาทั้งรากด้วยนี่ขึ้นนี่เอาแต่ ยอดใหญ่ๆนี่เห็นไหม อันเล็กๆกลัวน้ำจะท่วมนี่อันใหญ่นี่แหละลูกเอาไปเลยนี่
เอาละเอาละ
นี่ไงหนึ่งต้นนี่หาเจอแล้วนี่
มันตั้งหลายต้นถูก
เออเดี๋ยวเราเลาะไปตรงนู้นเลย
ที่จะลองเอาออกมา
น้องอัน
ไปหาหามันเห็นอยู่
จกจกก่อนเลยนี่จกเอาเลยเอาทางรากแต่อันเล็กไม่เอานะ
เอานี่
เดี๋ยวลองดูต้นนั้นละก่อนเออเอาลงไปลึกๆเออนั่นแหละ
เอานี่บ่
ทดลองก่อน เดี๋ยวให้น้องอันทดลอง เง่าแรกก่อน
พูดบ่
ขึ้นไหมลูก
สิ่งหามันหมดเลย
เออเอาเลยเอาขึ้นมาเลยดึงเอาดึงเอาข้างล่างเลย เอามือน่ะ
ซ้อนเอาเลยบ่
เออซ้อนเอาเลยเอา
นี่
เดี๋ยวเอาไปทดลองปลูกคราวนี้ได้ปลูกก่อนไปปลูกลองดูซินี่
ได้อยู่นี่ ดูสิเลย บายของตัวเลยบ่
นี่แล้วตรงที่หอยเชอรี่กินข้างล่างนี่แหละ นู่นไปกว้างๆตรงที่หอยกินหมดนู่น ตรงนี้อย่าเพิ่งใส่เอาไปใส่ตรงที่มันไม่มีข้าวเลยนู่น
ดูทำกินข้าว
หอยก็มีบ่โอ้ยเอาลงก็ที่เดิมมันก็จะมาเหมือนเดิมเลยลูกเอ้ย เออข้างหน้าหนูน้องก็ได้นะ เอาใส่เลยน้องอันตรงนั้นแหละ เออเอาให้มัน ดำเหมือนข้าวดำลงไปในโคลนน่ะ โอ้มันพ่นน้ำอยู่นี่ได้ได้ได้โอเคแล้วพอแล้วพอแล้ว แค่แปะไว้มันก็น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเลือกเอาเยอะๆก่อน นี่นะคะอันนี้คุณแม่หว่านปุ๋ยแล้วนะคะนี่ได้สองวัน หว่านปุ๋ยก็พายุเข้าเลย ตอนนี้ก็กำลังตามหาผักพายหรือผักกระจองนะคะ นู่นน้องอันต้นนู้นเห็นแล้วนั่น ใบเขียวๆนู่น นี่ค่ะเจอแล้วตรงนี้เยอะด้วยนะนี่ โอ้ใช่หมดเลยค่ะตรงนี้เป็นป่า ผักพายผักกันจองเลยนะเนี่ยโอ้ มาลูกมามาเอาตรงนี้เลยนี่
เข้าที่ที่นะ
เยอะมากทีแบบนี้แหละมันถึงได้เยอะ มันเดินยากบ่ นี่นะคะโอ้เก็บเอาให้เต็มตะกร้าแล้วก็เอาประดำใส่ลูก โอ้อาชีพ ปลูกผักพายนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องอันลุย ป๊อด เยอะอยู่เนอะลูกตรงนี้นะ
อืมปลาผักกระจง
ป่าผักกันจองดงผักกันจองเลยนาเรา เหมาะมากเลย อ้าวตัวช่วยก็มาเนาะนี่โอ้โห ทำไมไม่ช่วยดึง
บุกมัน
บุปากข้าวหักมด นั่นนั่น ไปแล้วค่ะพี่น้องนู่น ไม่ธรรมดา พาชายเล็กนะคะ เปลี่ยนอาชีพใหม่ อย่างน้อยๆก็ได้กินนั่นแหละเนาะลูกเออเอาไว้ลวก เอาไว้กินกับส้มตำ เออเก็บเอาเลย ไม่ต้องไปไล่รากมันออกหรอกเอาเอาเลยทั้งโคนน่ะ
เอาที่ดินนั่นเหรอ
ไม่ต้องเอาออกเอาใส่เลย แล้วก็ไม่ต้องเอาเอาขึ้นมาเยอะดินนะเอาแค่พอมันได้ติดรากนั่นแหละ โอ้ยอ้วนพอแล้วพอแล้ว น้องอันดูมอง จะช่วยน้องอันหรือเปล่า โอ้โห
มันหาป่าแล้วนะ
อืมโอ้ได้การเลย ได้แล้วสองตะกร้าเดี๋ยวเราก็จะดำกันนะคะ
ไปลุย
นี่นะคะ เอาเอาติดดินไว้ใช่ไหมลูกไม่เป็นแถวถอยหลังลงไปเรื่อยๆดำสี่ห้าต้นเป็นแถวไปไม่ใช่เอาทีละต้นแบบนั้น
ข้าง หน้า สี่ห้าต้น
เหมือนดำนาน่ะนะนี่ ถอยหลังไปเรื่อยๆนะเออนั่นแหละเอาเลยเอาลงทั้งเง่าทั้งเง่าเลย
มาสูงนี่วะ สี่
อย่าเอาห่างเกิน
นี่วะ ทำเด้อ
มาแม่จะทำให้ดูมานี่มานี่
มามามา
ปลูกผักพาย
สบายเลยนี่
เออใส่เลยเป็นแถวไปเลยลูกนั่นแหละดำเหมือนนา จอกจอกใส่เดี๋ยวมันก็ติดแล้วไม่ต้องเอาลงลึกเท่าไหร่หรอก ถ้าตรงไหนมันเสียบไม่ได้ก็ ขยับไป เออนั่นแหละ ดีที่นาเรามีต้นผักกันจอง หรือว่าผักพายเออนั่นแหละ แล้วก็มาเอาใหม่
อ้าว
มันฟูบ่ ดินมันอ่อนเนาะ ก็เอามือ เอาโคน ประกบไว้นิดหน่อย เออนั่นแหละตั้งไว้เลยเดี๋ยวมันก็ ขยายกอเดี๋ยวมันก็จุดกันเอง นี่นะคะเหมือนดำนานั่นแหละนะคะดำผักพาย เดี๋ยวต่อไปเราก็มาเก็บตรงนี้แหละไม่ต้องไปเก็บไกล โอ้ถอนอีกแล้วลูกอันนั้นนะขึ้นอีกแล้วลูก
เรือนเก่านี่บ่
อันเดิมนี่แหละเราจะได้เทียวดำแต่อันเดิมนี่แหละ เออนั่นแหละบีบๆไว้นิดนึงไม่ต้องเอาลงลึกเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเขาก็ชื้นขึ้น เดี๋ยวเราก็รอให้มันโตไปเรื่อยๆก็มาดำใส่เรื่อยๆเห็น ถอนหญ้าไปก็ถ้าเห็นผักกันจองเราก็เอามา เออยกออกจากตะกร้าเลย เออ นี่ บีบไว้
นี่มันอ่อนแล้วมันฟูง่ายเลยนี่
เออดินมันอ่อนมันก็เลยฟูง่ายบีบไว้ลูก เอาทีละสองต้นเลยบ่ ต้นเล็กบ่
ต้นน้อยก็สอง
อันเดียวก็ได้
อืมแค่นี้ขี้ดินแข็ง
เออบีบไว้ ยังอีกเยอะนะคะ พื้นที่ที่ทำให้เราได้ ปลูกผักกันจองอีกเยอะเลย เราก็จะปลูกให้เต็มนี่แหละ ถ้าเรามีต้นกล้านะคะ ก็ยังอีกหลายอยู่ มันยังเล็กอยู่ก็มี แล้วก็เอาไว้ให้มันโตก่อน ถ้าจะเอาเล็กไปก็เดี๋ยวน้ำท่วมนะคะ
มีแต่นี่ใหญ่
แล้วอันใหญ่ๆนี่แจ๋วเลย อืมสวยมากเลยลูกสวยมาก ใส่แล้วเขียว ไม่มีข้าวอย่างน้อยๆเราก็ได้กินนี่แหละ ผักพายผักกันจองเอาไปลวกกิน แกงก็แซ่บอยู่นะ โอ้หมดแล้วนะคะนี่ เก่งมากเลย เออ เป็นแถวไปไม่เป็นแถวก็ได้ใส่ไปเลย อ่า ฟูอีกแล้ว ต้องเอาให้ลึกๆแล้วก็บีบโคนไว้ลูก นั่นแหละ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ